สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมสำหรับวันนี้กับผมผอ.ยานะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ ความคืบหน้าของโครงการนะครับ เหมือนที่ผมได้ เกริ่นไว้นะเมื่อวันสองวันที่แล้วว่าวันเสาร์นี้นะครับ ผมจะมาไลฟ์สด ความคืบหน้านะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ผมถึงวันนี้ก็เป็นวันเสาร์โอ้โหเป็นวันหยุดพักผ่อนนะแต่กระผมคงไม่ได้พักผ่อนนะครับ เพราะว่า ต้องมีภารกิจนะครับ เกี่ยวกับการถมที่ถมดินนะครับณที่แห่งนี้นะครับ บ้านหนองหอยคำอ้อมนะครับ ห่างจาก นาแกบ4 กิโลเมตรนะครับ ผมนะฮะ เวลาขณะนี้ เท่าไหร่เนี่ย 10 โมงกว่าๆเกือบกับ 11 โมงใกล้ๆจะ 11 โมงแล้วนะครับ ร้อนมากๆเลย ผมได้มีโอกาสเนี่ยมาหลบที่ต้นไม้ เป็นป่าด้านหลังเป็นป่า ด้านหน้าก็จะเป็น โครงการนะครับ แต่มันร้อนมากเลยก็เลยขอโอกาสหลบแดดหลบฝนสักหน่อยนะร้อนมากๆเลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารายงานความ คืบหน้านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ผมได้ผู้รับจ้างนะครับทำการถางป่านะครับถางป่าแล้วก็ขุดเอา ตอไม้นะครับตอไม้พวก ตอยูคาแล้วก็กอไผ่นะครับ ไปทิ้ง แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ไปเคลียร์ กรมทางนะครับ เกี่ยวกับการขอเชื่อมที่นะครับ เชื่อมที่เข้ากับทางหลวงนะครับ สายนาแกหนองญาตินะครับ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ขั้นตอนที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับ แต่เพื่อความถูกต้องนะครับ ถูกต้องก็ต้อง ขอตามระเบียบนะครับ เพื่อโครงการจะได้ไม่ติดขัดนะฮะ <laughs> ไม่ให้สะดุดนะฮะแล้วเมื่อกี้ก็ได้ไป สั่งท่อมาฝังทางออกของโครงการนะครับ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายเคเบิลนะโอ้โหสายเคเบิลเนี่ยเป็นสิบสิบสายนะที่ข้างถนน เรียกได้ว่า แต่เดิมนะ ติดดินไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ มุดเข้าไปแทบไม่ได้สายเคเบิลนะครับ ก็เลยได้ทำหนังสือขอร้องไปที่ไฟฟ้านาแก ซึ่งได้ติดต่อผู้รับจ้างสายเคเบิลบริษัทเอกชนต่างๆ มาดำเนินการ ยกสายขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีหลายบริษัทก็คงอาจจะใช้เวลา หลายวันกันเลยทีเดียวนะครับกว่าจะยกสายเคเบิลเพื่อให้รถนะครับเข้ามา ดำเนินการครับถมดินได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมครับ อันนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะผมก็จะพาดูบริเวณพื้นที่นะครับ ว่าตอนนี้ ดำเนินการไปถึงตอนไหนแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จากที่เป็นป่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะโล่งแล้วนะครับ มีแต่รถ แมคโครครับรถ ขนต้นไม้ไปทิ้งนะครับ แต่อากาศร้อนหน่อยนะครับสำหรับ หัวข้อเรื่องในวันนี้นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่า เสียงภาพเป็นยังไงนะครับวันนี้ใส่แว่นดำกันเลยทีเดียว โอ้รู้สึกว่า น่าจะหล่อพอควรนะครับผม สำหรับหัวข้อเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่อง ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการถมที่ถมทางนะครับ หัวข้อเรื่องในวันนี้ก็คืออย่าถมที่ทับตอไม้โดยเด็ดขาดนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมตกลงกับผู้รับจ้างนะครับผู้รับจ้างบอกว่าให้ดำเนินการขุดแล้วก็เอาต้นไม้ต่างๆเนี่ย ฝังลงในดินนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าคงจะไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะถมได้แล้วก็ นานปีไปนะครับ ต้นไม้หรือว่าตอไม้พวกนี้ที่เราฝังกลบลงไปเนี่ย มันจะย่อยสลายนะครับ คิดดูครับต้นไม้ฝังอยู่ในดินนะครับแล้วก็มีกิ่งไม้ซึ่งเราจะอัดดินให้แน่นเท่าไหร่มันก็คงจะไม่แน่นมันก็จะเป็นโพรงอยู่ด้านล่างนะฮะเมื่อเวลาหลายปีผ่านไปปีหนึ่ง2 ปีหรือ3 ปีมันอาจจะย่อยสลายนะครับกลายเป็นดินกลายเป็น เศษ ผงเศษดินเนี่ยซึ่งมันจะยุบตัวลงถ้าหากว่าเราสร้างบ้านไปนะครับ ผลเสียจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ บ้านของท่านจะทรุดยุบตัวนะฮะพังเสียหายเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจนะฮะ ตอไม้หรือว่ารากไม้ที่ ตัดทิ้งแล้วก็ขุดขึ้นมาเนี่ย ก็จะขนไปทิ้งที่อื่นนะครับ ส่วนต้นที่เผาได้เนี่ยอย่างเช่นพวกกอพงกอไผ่นะก็จะเผานะครับส่วนต้นพวกต้นยูคงยูคาหรือว่าต้นรากตอไม้ใหญ่ๆเนี่ยจะขนไปทิ้งที่อื่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะครับที่ สูงกว่าเผาก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อความ ถูกต้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดินทรุดตัวไม่ทรุดตัวเนี่ย ตัดสินใจนะครับ ขนไปทิ้งที่อื่นดีกว่านะถึงแม้จะแพงขึ้นค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ พวกตอไม้ใหญ่ๆเนี่ย ไม่เชื่อเนี่ยอย่าลบหลู่พวกนี้นะครับผมมันจะมีพวก เทวดานะครับว่าเจ้าที่เจ้าทางนะครับอาศัยอยู่ที่โคนต้นไม้นั้นนะครับพอเรา กบฝังลงไปแล้วก็ดินทับนี่ อันนี้แล้วก็ไปทำบ้านอยู่ด้านบนเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะ ยังไงล่ะมันจะเกี่ยวกับเรื่องเจ้าที่เจ้าทางเราจะสร้างบ้านทับ โคนดินหรือว่า กิ่งตอรากไม้ใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะ ท่านเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับก็ต้องอัญเชิญท่านไปอยู่ที่อื่นนะครับเพื่อความสะดวกความสบายใจทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมานะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ เรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่คิดจะถมดินนะครับ อย่าไปถมรากไม้หรือว่าตอไม้หรือว่า กิ่งโคนไม้ใหญ่ๆนี่อันนี้อันตรายนะครับเพราะเป็น อาจจะเป็นความเชื่อ ของแต่ละบุคคลครับแต่ตัวผมเชื่อนะครับเรื่องของ ศาสตร์เรื่องของ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยหรือว่าเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ย เราอย่ามองข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ถูกต้องอัญเชิญท่านนะครับ ไปย้ายไปไว้ที่อื่นน่าจะดีกว่าที่เราจะฝังกลบแล้วก็ทำบ้านอยู่ บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นนะครับไม่น่าจะถูกต้องนักครับอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับผม ถึงแม้จะเสียค่าใช้จ่ายนะครับแพงขึ้นครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เราทำไปแล้ว เราสบายใจครับก็ทำไปเถอะนะครับ อันนี้คือความ คืบหน้าของโครงการนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านครับ ไปชมแต่แดดร้อนหน่อยคงชมได้ไม่นานนะเพราะมันร้อนตอนนี้ก็จะใกล้ๆ 11 โมงแล้วนะครับ ผู้รับจ้างกำลังขน ตอไม้ครับไปทิ้งที่อื่นนะตอนนี้ก็เริ่มโล่งแล้วครับเริ่มไม่มีอะไรแล้วเริ่ม สว่างโล่งโจ้งแล้วดูแล้วเดี๋ยวผมแผนกล้องให้ดูนะครับผม ครับใครที่เข้ามาตอนนี้หรือว่าจะเข้ามาในตอนหลังนะครับช่วยทักทายช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าภาพชัดเสียงชัดไหมครับผม ขออนุญาต แผนกล้องนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ด้านหน้าโครงการของเรานะครับ จากที่ มีป่าไม้นะครับ เต็มไปหมดนะฮะ ตอนนี้ก็ สว่างโล่งโจ้งนะฮะ ผู้รับจ้างก็กำลัง เอารากไม้ตอไม้นะครับขนไปทิ้งที่อื่นนะครับโชคดีนะครับที่ว่า ไม่ได้ไปขนไกลนะครับห่างจากที่นี่ประมาณ ไม่ถึง50 เมตรนะครับที่ทิ้งเพราะว่าเจ้าของอยากได้ครับเจ้าของที่ข้างๆอยากได้นะครับก็เลยขนไปทิ้งใกล้ๆนะครับเพราะว่าเจ้าของที่ใกล้ๆนี้ท่านเป็น เรียกว่าเป็นหมอดินนะครับหมอดิน ก็อยากเอาตอไม้รากไม้เนี่ยไปทำปุ๋ยนะครับ ไปทำปุ๋ย ก็เลยไม่ต้องขนไกลนะครับก็ลดค่าใช้จ่ายไป พอสมควรนะครับ อันนี้ตอไม้ที่ไม่ได้ขนไปทิ้งนะฮะเพราะว่ามัน พวกกอไผ่เงี้ยแล้วก็จะเผาส่วนพวกต้นยูคาพวกตอไม้ ใหญ่ๆนะครับที่เผาไม่ไหม้ก็จะขนไปทิ้งนะจะไม่ฝังกลบนะครับผม ไม่ฝังกลบ อันนี้ถนนด้านหน้านะครับก็จะเป็น ถนนสายนาแกหนองญาตินะครับ ห่างจาก อำเภอนาแกประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ นะฮะมีรถใหญ่วิ่งกัน พอสมควรนะฮะ ด้านหน้าเป็นถนนใหญ่นะส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ถนนพสลนะครับ ครับ นะฮะ นี่เป็นกอไผ่นะฮะกอไผ่ นี่คือบรรยากาศ โดยรอบๆนะครับกำลังเผา กอไผ่นะครับ แล้วก็ผู้รับจ้างกำลังใช้รถไถนะครับ เคลียร์ต้นไม้รากไม้ต้องเอาออกไปให้หมดนะครับเพราะเกิดว่าเราเอาออกไปหมดเนี่ยตัวนี้จะเป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหาให้เกิดการ ทรุดตัวของบ้านนะครับอันตรายอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ นะครับนี่ความคืบหน้าของโครงการนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำถนนนะครับตัดผ่านจากด้านหลังสู่ด้านหน้านะครับออกสู่ถนนใหญ่อีกที่หนึ่งนะครับตัดผ่านที่ดินนะครับเรียกได้ว่ามีถนน ผ่ากลางก็มีถนนด้านหน้าด้านหลังมีไฟฟ้ามีประปาเรียบร้อยนะครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต โชว์หน้าตาสักนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมก็วันนี้นะครับผมผอ.ยานะครับ ก็คงจะรายงานความคืบหน้าแค่นี้ก่อนนะครับ วันหน้านะครับก็จะมารายงาน ว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นยังไงหลังจากที่ผู้รับจ้างถมดินนะครับนำดินมาถมปรับให้ได้ขนาดนะครับก็จะถมดินให้ได้ตามขนาดที่เราถ่ายระดับไว้นะครับซึ่งจะ สูงกว่าระดับของถนนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังโครงการนะครับ50 เซนติเมตรนะครับตลอดพื้นที่3 ไร่กว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับผม นะครับอันนี้คือความคืบหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับผอ.ยาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมผอ.ยาขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับบ๊ายบาย